อยู่กับช่องหวยหุ้นคำเก่งกันนะครับ วันนี้แอดจะมาแนะนำวิธีคำนวณหวยหุ้นไต้หวัน VIP นะครับ ไต้หวันมันจะมีรอบปกติกับรอบ VIP วันนี้เราจะเน้น VIP นะครับ สูตรของไต้หวัน VIP ให้เอาหลัก สิบบนนะครับ สิบ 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 นี่ครับ ล่างไม่เกี่ยวนะครับ สิบ บน อันนี้คือ สิบ บนนะครับ สิบ บน สิบ บนแล้วบวกให้กับเลขสี่ บวกขึ้นไปอีก สี่ แต้ม เราลองมาทำดูย้อนหลังไปเลยด้วยกันนะครับ วันที่สามผ่านมานะครับ สองห้าหนึ่ง ศูนย์สี่ ห้า คือ สิบ บนนะครับ ล่างไม่เกี่ยว เราก็เอาห้าบวกให้กับสี่ ห้าบวกสี่เป็นเก้าแล้วเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับ เป็นเก้าและศูนย์นี่ครับ เก้าและศูนย์ ห้าบวกสี่เป็นเก้าและเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นศูนย์นะครับ มีไหมศูนย์ เก้า เก้าเข้านี่ครับ ศูนย์นี่ครับ ทำต่อไปเลยนะครับ เก้าหนึ่งสอง กับเจ็ดศูนย์นะครับ หนึ่งคือสิบบนนะครับ หนึ่งบวกให้สี่ง่ายๆนะครับ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า และเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นหก มีไหม ห้าเข้านี่ครับ ต่อครับ เก้าศูนย์ห้า สามศูนย์ รอบ VIP นะครับ ไต้หวัน VIP ที่มีทุกวัน ศูนย์บวกสี่ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่นะครับ และห้า มีไหม สี่ ห้า นี่ครับ สี่ เด้งเลยครับ ต่ออีกครับ เก้าหนึ่งสี่ และสี่หก สิบบนคืนนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าและหก หนึ่งแต้ม ห้า มีไหมเข้านี่ครับ ลองทำดูย้อนหลังนะครับ สำหรับไต้หวัน VIP ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นศูนย์ ศูนย์เข้านี่ครับ หนึ่งสามศูนย์และสองศูนย์เด้งนะครับ ต่อ เจ็ดแปดหนึ่ง อ่ะ หนึ่งสามศูนย์กับสองศูนย์ สามบวกสี่ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดและแปดนะครับ มีไหมแปดเข้านี่ครับ เข้าดีเดินดีนะครับ ไต้หวัน VIP อ่า ปัจจุบันนี้ แปด เจ็ดแปดหนึ่งกับศูนย์สาม แปดบวกสี่เป็นสอง สองเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นสาม เข้าไหมเข้านี่ครับ วันนี้นะครับ สิบเอ็ด มีนานะครับ เราจะรวยไปด้วยกันนะครับ เก้าเจ็ดสาม กับหกเก้า เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง และเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นสอง หนึ่งและสองนะครับ มาแทนแน่นอน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือไต้หวัน VIP นะครับ เฮงเฮงรวยๆกันทุกคน ท่านใดที่อยากเข้ากลุ่มแอดมินเก่งนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนไปแล้ว บ๊ายบาย